นั่นแหละเมื่อหลวงพ่อมานพเคารพเราปั๊บเนี่ย สองหลวงพ่อมานพเป็นผู้มีบารมี มีลูกศิษย์ลูกหามากทั้งพระทั้งบาสุวิกา นี่แหละเรื่องของเรื่องนะ นี่คือตัวที่สองตัวที่สามปั๊บ ก็คือต้องพร้อมกันหมด ด้วยภาคปฏิบัติที่เตรียมพร้อมมาทั้งหมด ก็คือไม่มีความว่าสงสัยแล้ว นั่นแหละไม่มีคำว่ากลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกไม่มีคำว่าสงสัยในธรรมบทใดใดทั้งสิ้น นั่นแหละเวลาปุ๊บปั๊บมันก็ไปเลยตอนนี้นั่นเรียกว่าแล้วก็เลยนึกถึงที่ปีพ.ศ. 2549หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมพุทโธพุทธบรรดาเข้าฝัน อยู่ที่ ภาคเหนืออยู่ที่ถ้ำเง่าแม่เสลียงอำเภอแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน บอกว่าให้หลวงปู่เอาปฏิปทาที่โสสุดโสเป็นโสตายออกมาเผยแผ่ หลวงปู่ก็ไม่คิดว่า หลวงตาได้เตรียมพร้อมไว้แล้วพอเข้าใจไหม แม้หลวงตาจะตายจากพวกเราไปเข้าสู่นิพพานท่านละขันไปแล้วแต่ว่าหลวงตาบัวเตรียมพร้อมไว้เตรียมพร้อมคือให้เหลนของท่านเนี่ย เป็นผู้รองรับ ปฏิปทาที่โสสุดโสเป็นโสตายลูกพอเข้าใจไหม
เข้าใจเจ้าค่ะค่ะค่ะ
ลูกลองไล่ไปดูนะ นั่นแหละลูกก็จะกลับมาอย่างนั้นนะอันนี้คือความเป็นจริงนะลองไล่ไปดูนะลูกนะ คือหลวงตาเข้าฝันปีพ.ศ. 2549 ให้หลวงปู่เอาปฏิปทาที่โสสุดโสเป็นโสตายออกมาเผยแผ่ นั่นแหละ ตอนนี้ เวลาที่ออกมาปั๊บ ท่านจะต้องเตรียมพร้อมไว้ให้กับเหลนของท่านคือหลวงพ่อมานพ นั่นแหละ ว่าความเป็นจริงเนี่ยจะเป็นยังไงเราไม่เข้าไปก้าวก่ายแต่ว่ามันลงตัวของมันอย่างนั้นก็คือวางหมากไว้แล้วจะต้องให้มาบรรลือสีหนาทอยู่กับเหลนของท่าน
สาธ
ในช่วงที่เหลนของท่านุ
สาธุครับ
อยู่ในอายุพรรษาตามมรรคแปดคือ8 พรรษา
สาธุโอ้ขนลุก
เราจะเอาตัวนี้ นั่นแหละอย่างนั้นพระจึงเป็นเลข8รู้ว่าเข้าใจไหมบริขาร8ท่าน8 พรรษาพอดี
โอ้
ที่ท่านยัตติใหม่ได้8 พรรษาน่ะที่เราไปนั่นเราถามท่านอยู่
มรรคแปดเลย
นั่นแหละมรรค8แล้วก็บริขาร8ของพระมันจะสมบูรณ์กับปีที่หลวงปู่ไปพอเข้าใจไหม
แปดพรรษาปริยัติ
พอเข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว
ครับท่านส
นั่นแหละใน
เจ้าค่ะ
าธุ
นี้หลวงตาบัวอาราธนานิมนต์ไอ้หลวงตาบัวบอก
โอ้
ไม่ได้บอกว่าอันนั้นนะเพียงแต่บอกว่าให้หลวงปู่นี่เอาปฏิปทาที่โสสุโสเป็นโสตายออกมาเผยแผ่แต่ก็ไม่ได้บอกว่า เวลาไหนวันไหน แต่หลวงปู่ก็รับฟังเพราะเป็นครูอาจารย์เฉยๆและหลวงปู่คิดในใจว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะหลวงปู่ไม่คิดที่จะออกมา อยากอยู่ป่าอยู่เขาลูกเดียวจนตายก็ฟังหลวงตาอย่างเดียวแต่ก็ไม่ได้ประมาทนะมันจะเป็นไปได้ยังไงเพราะเราก็ไม่ได้เรียนอะไรสมัยก่อนหลวงปู่ไม่ได้เป็นอย่างนี้นะถ้ามาหลวงปู่ก็ไม่พูดนะลูกนะ อันนี้มันปรับสภาพใหม่หมด อย่างนั้นพอออกมาปั๊บก็ไม่คิดว่า หลวงพ่อมานพท่านจะเคารพเรา3 ปีนะปีที่4หลวงปู่จึงไปดูว่าหลวงพ่อมานพหน้าตาเป็นยังไง3 ปีที่พวกลูกมากราบนี่แหละว่าหลวงพ่อมานพ วัดตาดเข่งบอกไม่ให้มากราบ หลวงปู่รู้จักไหมรู้จักเขาก็ชื่อมานพเหมือนกันเขาก็บอกรู้จักกันดี รู้จักกัน แบบชนิดที่บอกว่าสนิทชิดเชื้อเลยเหรอ หลวงปู่ไปหากันเมื่อไหร่ก็หากันตลอด <laughs> เราก็พูดตามความเป็นจริงใช่ไหมล่ะ
ครับ
แต่นี้เขาก็ไม่รู้หรอกเขาพวกลูกมาอย่างนี้เขาก็แล้วไป แต่คนนี้ก็มาคนนี้ก็มาคนนี้ก็มามีแต่หลวงพ่อมานพผ่านมา ปีแรกก็ผ่านไปปีสองก็ผ่านไปปีสามนั่นแหละเข้าปีที่สี่นั้นหลวงปู่ไป
ครับ
พอไปนั้นก็ไปวัดแม่ชีแก้ว
ครับ
งานครบรอบแม่ชีแก้วก็จากวัดแม่ชีแก้วไป100 กิโลจากเราไป300 กิโล
ครับผม
หลวงปู่ก็เลยใกล้ๆไปดูหน้าตาหลวงพ่อมานพเป็นยังไง
ห้วยทราย
ที่จริงไม่ได้เจตนาไปเลยคือจะโค้งมาบ้านเราก็อยู่คำบุตรแก้วนั่น มันก็เลยโค้งไปเยี่ยมทางนั่นก่อนพอดีก็เลยปุ๊บปั๊บ พอไปหลวงพ่อมานพก็ท่านพักพอดีลูกศิษย์ไม่ทราบ แต่ลูกศิษย์ลูกหาก็ไม่เคยเห็นเรา ใช่ไหมล่ะแล้วลูกศิษย์ลูกหาก็ ช่วงนั้นหลวงพ่อมานพยังไม่ได้เข้มงวดอะไรมากมายนักนะทุกวันนี้ไม่ได้แล้วด่าลูกศิษย์แหลกเลย มึงหูบอสู้หูบอผู้ใดมาน่ะ บักไดบักได <laughs> ด่าลูกศิษย์เลยแต่นั่นแหละเรื่องของเรื่องมันวันนี้ก็ปุ๊บปั๊บไปโอ้ มันจะเข้ากัน กับที่หลวงตาไปบอกให้เอาปฏิปทาที่โสสุโสเป็นโสตายมาเผยแผ่ นี่แหละ มันจะเข้ากันเพราะท่านจะทราบถึงเหลนของท่านคือหลวงพ่อมานพท่านจะคงจะวางหมากไว้หมดนะหลวงตาบัว เมื่อ หลวงพ่อมานพ ท่านเป็นครูเป็นบาและมีลูกศิษย์ลูกหา มากมายพอที่จะ บันดีสีหนาทได้ พอเข้าใจไหม
ครับ
มันก็เลยจะเข้าไปตามนั้นเนี่ย ทั้งที่หลวงปู่ไม่ทราบนะ คือหลวงตาบัวท่านวางหมากไว้เสร็จแล้ว พอเข้าใจไหมลูกพอเข้าใจรูปร่างไหม
ครับผมครับขน้อยด้วยครับ
เพราะเราไม่ทราบเพราะเราเป็นพระเล็กพระน้อยใช่ไหมเราไม่ทราบว่าผู้ที่มีญาณอย่างทราบท่านจะเก่งขนาดนั้น นั่นแหละพอช่วงปี49นั้นหลวงตาก็ยังแข็งแรงอยู่
ครับ
ใช่ไหมล่ะเพราะหลวงตาจะมาละขันปี
ครับ ครับผม
54 ปีนั้นปีพ.ศ. 2549หลวงตายังแข็งแรงอยู่เข้าบอกหลวงปู่ปั๊บเลย นั่นแหละน้อยๆเอามาหาตัวเนี่ย ให้เฮาต้องการในตัวเอาปฏิปทาที่โสสุโสเป็นโสตาย มาเราเขาฟังแน่ เผยแผ่แน่ ก็เลยเล่าให้ท่านฟังนิดหนึ่ง มันก็เลยสาธุดังๆ ก็ไม่คิดว่าท่านจะเตรียมพร้อมไม่หมดแล้ว
ใช่
แล้วทำไมจึงไม่ไปบรรลือสีหนาทอยู่ที่อื่น และเราก็ไม่คิดว่าเราจะบรรลือสีหนาทที่นั่น เพราะหลวงปู่พูดตามความเป็นจริงแค่นั้นเอง
ครับ
แต่ผลลัพธ์ออกมาก็คือบรรลือสีหนาทที่หลวงพ่อมานพตั้งขึ้นเลย
ใช่เจ้าค่ะ
นั่นแหละเพราะกันเดียวนั่นแหละลูกเนี่ย
เออ
หลวงปู่ก็ไม่เคยเห็นว่ามีใครจะเข้าไปดูไอ้การเทศหลวงปู่ขนาดนั้น เมื่อไปอยู่บ้านหลวงพ่อมานพปั๊บกันเดียวขนาด2 วัน 3 วันหมื่นกว่าอ้าว โอ้คนมาดูอะไรกันแน่กันหนาไปดูแล้วโอ้ลูกศิษย์หลวงพ่อมานพจากนั้นก็เต็มมาโอ้ยพวกลูกเห็นหลวงปู่ไปวันนั้นแหละเห็นในเฟซของหลวงพ่อมานพอ้าวนั่นนะเป็นอย่างนั้นแหละมาก็พากันหลังมาหลังมากันมีแต่ศิษย์หลวงพ่อมานพ หลวงปู่ก็ว่าก็กราบหลวงพ่อมนพก็พอแล้วนะไม่ต้องมานี่หรอกที่นี่มันไม่ได้มีอะไรที่จะกราบหรอกแล้วว่างั้นไม่ได้หลวงพ่อมนพไล่มา บางคนก็เห็นในนั้น หลวงพ่อมนพก็บอกใช่ไหมล่ะเนี่ยว่าหลวงปู่น้อยบรรลุสีหนาทไปกราบเด้อไปกราบเด้อท่านจะเทศในนั้นนะ
ครับ
นั่นเราก็ไม่ทราบผมก็ตั้งขึ้นพอตั้งขึ้นปั๊บเราก็โอ้เข้าใจแล้วในงานนี้เข้าใจตั้งแต่หลวงตาบัวเลย เข้าใจแต่หลวงตาพระมหาบัวเข้าไปหาหลวงปู่เลย ปีพ.ศ. 2549ว่าน้อย เขาอยากฟังปฏิปทาที่โสสุดโสเป็นโสตายของน้อยเล่าให้ฟังหน่อยเอาออกมาเผยแผ่หน่อยเก็บไว้ทำไมของเลิศของประเสริฐหลวงตาบัว ก็ไม่คิดว่าท่านเตรียมพร้อมไปหมดแล้ว นั่นแหละเรื่องของเรื่องมันเข้าใจไหม
ครับ
8 พรรษาที่ท่านมายัตติใหม่ นั่นแหละก็พระบริขาร8มันก็จบกันตรงนั้น ลงไปเลยตัวลงตัวปั๊บในปีนั้นเลย แล้วทำไมต้องไปวันต้องวันที่7ไม่ไปวันที่8เนาะ ทำไมไปวันที่7ต้องอย่าลืมนะว่าหลวงปู่เกิดเดือน7นะ ต้องเอาของหลวงปู่ไว้ก่อนตัวหนึ่งนี่หลวงปู่เกิดเดือน7นะ
โอ้ครับครับ
เกิดเดือน 7นะ
ครับครับ
คนเกิดเดือน7เนี่ยถ้าหลวงปู่ไปเกิดเดือน9หลวงปู่จะไม่สามารถ ที่จะบันลือสีหนาทได้หลวงปู่ต้องเป็นพี่ใหญ่หลวงปู่ต้องเป็นเลข7เพราะเลข7มันก่อนเลข8 ฟังให้มันชัดนะลูกนะ
ครับ ครับขอด้วยครับสาธ
สาธ
พอเข้าใจุไหม
ุ เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
ลำดับภาพมันถูกนะลูกนะ
ครับก็ด้วยครับก็ด้วยครับ
ถ้ามีปัญญาไม่ได้นะมันต้องซอกแซกหน่อยนะพวกนี้